สวัสดีครับ วันนี้มาดูใส่บุ้งกี่ให้เจ้า SK สองหกศูนย์ นะครับ รุ่น แปด อันนี้เขาว่าเป็นสเปคของ อินโดนะ ปลายบูมมันแคบมากเลย แต่ว่าตัวบุ้งกี่ก็เป็น standard ทั่วไปนะของตัวบูมยาว ช่างบอกว่าแผ่นชิมนี่ไม่ต้องนับครับ ใช้ชั่งกิโลเอา แต่ทางพวกผมก็หาเหล็กหนามาตัดเป็นแหวนใส่ทั้งสี่หุนหกหุนรวมกันอยู่ในนี้เลยครับ พอได้ระยะก็ตีสวนออกมาเลย แต่รูเหมือนจะไม่ตรง เดี๋ยวขยับหารูก่อน ช่างก็ทำการเล็งรูนะครับ ช่างอู่นี้ถนัดครับเรื่องเล็งรูอ่าเสร็จแล้วก็นี่ครับน็อตใช้น็อตร้อยนะของที่อู่นี้ เป็นน็อตห้าหุนยาวหกนิ้วนะครับ ใช้ตัวเมียเบิ้ล เสร็จแล้วก็ใส่ตรงหูหลังมุงกีครับ ตรงเตงหย่อนลงมาก็เล็งสลักก่อน คนให้สัญญาณคนขับแมคโครควรมีคนเดียวนะครับ ถ้ามีหลายคนนี่เขาอาจจะให้เรารวยก็ได้นะครับ เพราะไม่รู้จะฟังใครดี สังเกตดูครับระยะห่างเยอะมากเลย เลยจัดการใช้เหล็กหนาหนึ่งนิ้วครับ ตัดเป็นแหวนรองแทนเลย เพราะแผ่นชิมไม่ไหวครับ เยอะเกิน ถ้าใส่เยอะก็มีโอกาสสลักหักสูงนะครับ ส่วนอีกฝั่งก็ใช้ประมาณสี่หุ่นครับ มาลองบวกกับแผ่นชิมเล็กน้อยครับ ก็ตีให้ได้ศูนย์ครับนี่เอาเอามือล้วงแต่จริง ๆ แล้วการใช้มือล้วงนี่ไม่ดีนะครับ แต่ช่างที่นี่ครับมีประสบการณ์สูงครับ ใช้มือเก่งครับผมพอได้ที่ก็ตีสวนมาเลยครับพอตีมาได้แล้วก็ดูรูล็อกสลักนะครับ ได้ก็ใส่น็อต ล็อกสลักให้เรียบร้อยครับ แล้วก็อัดจระบีให้ครบทุกรูเลยนะครับ ให้มันปิ้นมาก็ส่งงานเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ